สบายดีตอนสวยพี่น้อง โอ้ย คือว่ามื้อเช้านี่บ่ได้มีแดด สบายดีทุกคน บ่าวเอื้อมาขุดมันให้เขาเจ้า เขาเจ้าสั่งมันเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามันมาผังเลย เลาะเบิ่งมันตัวปลูกไว้ก่อนพี่น้อง จักหน่อย ก่นมันไปให้เขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าสั่งบ่าวเอื้อ ว่าก่นมันมาให้แน่ เพิ่นก็สั่งสุ เอ่อ เช้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้อก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาก็แข็งๆในเฮือน แล้วก็สวย แล้วก็มาก่นไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วดินเด้อจ้าทุกคน โอ้ ใกล้ฮอดมื้อซะก่อน เฮาจั่งสิก่นเนาะ หรือแนวใด หรือสิ หรือสิก่นก่อน แต่ว่ามันบ่าวเอื้อที่ปลูกไว้นี่ติดแล้วพี่น้อง มัน มันตัวนี้เป็นมันไอ้เหลืองเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี้ได้มันอันสี สีอิฐนำป้าบัวมาพี่น้อง ก็เลยสิมาปลูกตื่ม แต่บ่ฮู้ว่าสิปลูกทางใด เช้านี้ก็มาดูมันที่ปลูกไว้ก็ติดแล้วเด้อ มีมะฟักด้วย มะฟักสองลูก ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง แต่ว่า เอ้า คือแดดแท้ เอฟซีว่าสิมาดูตอนแดดแท้ บ่ดูจั่งใดพี่น้อง เขาเจ้าสั่ง สั่งแล้วเราก็ต้องขุด ไม่ขุดได้ไง อยากได้เงินเขาเนาะ เว้าง่ายๆก็คืออยากได้เงินเขา มา สิปลูกนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้สิปลูกมัน มันม่วง เบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นบทสี่เด้อ ขอฟังก่อน อันนี้เป็นมันม่วงป้าบัว ไปเมื่อวานนี่ไปเอานำป้าบัวมาพี่น้อง มันก็เหี่ยวแน่แหละพี่น้องเอ้ย มัน เดี๋ยวมันก็ซื่น ไป อันนี้จะเป็นเฮือนครัวเด้อพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นเฮือนครัวนะเนี่ย แต่ก่อนอื่นขอปลูกมันก่อน หัวหน้าเพิ่นไปยามอันโต่งมื้อเช้านี่ก็ได้งู <laughs> ได้งูเห่าว่าซั่นโอ้ยเป็นตาย้านหาย มันบ่เหี่ยวปานใดเด้อพี่น้องบ่เอื้อแช่น้ำเบิดคืนเลย ไม่เหี่ยวเท่าไหร่หรอกเนาะ โอ้เป็นตาเป็นหัวดีขนาด ลมบัวบัว แดดฝนเลยนี่พี่น้องเอ้ย มันปลาบัว เสร็จ ตัวนี้เป็นมันม่วง ตัวนี้จะเป็นมันญี่ปุ่น ไปได้มันญี่ปุ่นมาพี่น้อง ไปเอายอดมันญี่ปุ่นของเขาเจ้ามากำหนึ่ง เห็นอยู่บ่ นี่บ่ทุกคน เสร็จแล้วของป้าบัว คือหอบแท้ล่ะ ตรงนี้คือบ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง ตรงไหนมันงามเนี่ย เราจะปลูกตรงไหนมันญี่ปุ่นเหล่านี้ ปลูกตรงนี้แหละพี่น้อง ข้างบ้านข้างเฮือนนี่แหละจังไปก้นมันให้เขาเจ้าพี่น้องบ่หลายดอก โลหนึ่งสองโลนี่แหละ เอฟ ซี วะ คือบ่ คือบ่ทาก้นอัน ยามแลง เขาเจ้าอยากได้ยามเที่ยง เขาเจ้าอยาก เพราะฉะนั้น ขุดจ้ะ โอ้ยแม่ดินแข็งกระเด็นกระเด็นไปเด้ เป็นหัวหาอยู่บ่ ดินก็คือดิน ดินบ่ค่อยงาม ดินมันถม ดินมันถมไว้อัน หลายปีแล้วพี่น้องยามมันบ่งามเด้ นี่ก็ยังล้วนซุยดีอยู่นะ ปีก่อนข้างนี้งามงาม ปีนี้บ่งามพี่น้องปลูกใส่ก็ได้ ปีนี้ได้น้อยหนึ่ง ดีนะ ก็เลยมาปลูกมันญี่ปุ่นใส่พี่น้องตรงนี้ ตรงนี้เป็นมันญี่ปุ่นเลยพี่น้อง ได้สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคุม ตัวนี้เป็นมันม่วงปลาบัวจ้ะ ตัวนั้นเป็นมันสี สีไอ สีไข่เออ จะเป็นว่ายากติดอ่างเลย ไปไปกลนมันพี่น้อง ตรงไหนดี ตรงนี้ขวดยัง เบิ่งหมูตัวนี้ก่อนพี่น้อง ขวดมันต่อแดด คือบ่มีหยัง โอ้ สับทิ้งเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีอะไรสับทิ้งเลยจ้ะ ก็ให้ติ่งมันไปเนาะ มันอยู่ในติ่งมัน ดูบ่อน้ำขุดแล้ว โอ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆเนาะ ไม่ต้องดูค่อยหรอก นี่มาดูมันใกล้ๆ นี่ทุกคน เนี่ย มันกำลังแตกเขิบเนาะ เห็นไหม มันโผล่ขึ้นมา โอ้ หัวเดี่ยวอ่ะ โอ้ หัวไม่ใหญ่ กำลังพอดีแซ่บ แต่ว่าเครือมันทำไมมันหลุด แดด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  เออ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เออเขาจะสั่ง โลสามสิบ สี่โลร้อย เออ กำลังโกน ฮะ อุ้ยพอขึ้นเลขขึ้นเลิกเถอะคือมีสมอยสมีอยู่ โอ้ยจุดรถ บ่เคยได้ บ่เคยได้น้ำเลขน้ำเบอร์ โอ้ย บ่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  คือเสียเงินนั่นแหละ คือแบบ ไอ้เจ้าขุดขนาดนั้น โอ้ยถือหัวมัน โอ้ย ใหญ่คักอะลิ นี่ แต่ว่าหัวปวดยาวว่ะตัวนี้เป็นหัวปุ่มปุ่มใหญ่ๆ นี่จะครัวดิ โอ้บ่ใหญ่สัพี่น้องเอ้ย หัวนี้ก็บ่เอาเด้อ ดินเหนียว โอ้ยอยากเน่าแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สมาแดดแท้ จะเห็นหรือบ่พี่น้องเอ้ย ว่าสันว่าสีเด้อ หานำกัน หาเหงามัน นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิพาเบิ่งเหงาใหญ่ มันกำลัง กำลังดีดพี่น้องมันนี่เขา อุ้ยเน่าแล้วหัวนี่ บกลจะเครือ เน่าแล้วหนึ่ง อือหือ บัวใหญ่พี่น้อง ต้องใหญ่ๆกว่านี้ ต้องหัวใหญ่ๆเบิ่มเฮิม อันนี้มันเป็น มันเป็นลาย มันก็เลยบอกหัวใหญ่ อันนี้มันหัวใหญ่ต้องเป็น หัวเดี่ยว ถิ่มออกถิ่มออกเนาะพี่น้องเนาะ อีกหัวหนึ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม สร้างแต่ดินเหนียวนี่แหละ พี่น้องเอ้ย ทนแดดหน่อยเด้อทุกคน ทนแดดหน่อยเด้อครับ ถมไว้ ถมเครือมันไว้ มันก็สิได้ขึ้นประมาณเดือนสิบสองก็ได้โกนต่อเนาะทุกคน อุ้ยเครือนี่ เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง เห็นอยู่บ่ล่ะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตัวนี้ อุ้ยเอาไว้ให้ลิโอบอกเมื่อใดเพิ่นสิมาเอาเด้อันนี้นะ เอาไว้ให้ลิโอ ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่นี่มาเบิ่งเครือตัวนี้ นี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันค่อยนี่หัวโหลงแท้ๆเด้อ อุ้ยนั่น โอ้ยเสียมก็ได้ จะแม่นว่า อยากถือ โอ้ยถึกเสียม นะถือ ถึกเสียมก่อนเบิดแล้ว ถิ่มออกถิ่มออกกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่หัวน้อยดอกเนาะ อันนี้หัวใหญ่แต่ตัวนี้ หัวน้อยตัวนี้ หัวใหญ่อยู่นี่ ใหญ่ นี่ หัวใหญ่ เห็นบ่ทุกคน ป๊าดโธ่ ถอนขึ้นมาทางล่างทางโคนโลด นี่ เบิดบ่ อืม จะเบิดนะทุกคนตอนนี้ อุ้ย ก็ลืมกดกล้องพี่น้อง มันขาว อันนี้เป็นมันขาว นี่ทุกคน เลาะไปแหละ เนาะคือสิบ่ตายดอก ตรงไหนทำไมไม่เห็นอีกล่ะ มันขาวพี่น้อง นี่ทุกคนเบิ่ง มันแซ่บๆ มันเหลือง แต่ว่าหัวกะ ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะทุกคน เพิ่นเอาโลหนึ่ง นี่หัวใหญ่ อืมแต่ว่าเฮาก็น่าสิแถมให้อยู่ โอเคแล้วทุกคน คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ขุดมันตากแดดจ้ะ